อ่ะปิดท้ายวันนี้นะคะไปดูบันเทิงเกาหลีกันมาดีกว่าอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยเราก็เพิ่งอัปเดตกันไปสำหรับคิมการัมนั่นเองนะคะซึ่งเธอเนี่ยเป็นเดบิวต์กำลังจะขึ้นมาเลยแหละปรากฏว่ามีเรื่องราวนะคะในสมัยเรียนที่ถูกแฉบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเธอเป็นคนนิสัยไม่ดี
เออ
ชอบบูลลี่เพื่อน
อ๋อ
วันนี้เนี่ยกลายเป็นว่ามีหลักฐานเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะคะ
ครับ
ต้นสังกัดจะว่าอย่างไรติดตามค่ะ นับวันนะคะข่าวที่คิมการัมสมาชิกสาวแห่งวงเลอเซราฟิมนะคะเคยบูลลี่เพื่อนสมัยเรียนก็ยิ่งจะมีหลักฐานเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆค่ะโดยล่าสุดนะคะสื่อออนไลน์หลายแห่งก็ได้โพสต์ข้อความจากชาวเน็ตที่ก็นำหลักฐานใหม่ล่าสุดเนี่ยมาแสดงให้เห็นเลยนะคะบอกว่าคิมการัมเคยกลั่นแกล้งเพื่อนสมัยเรียนจริงๆโดยเป็นการแชร์รูปของใบรับรองนะคะของทางคณะกรรมการต่อต้านการกลั่นแกล้งภายในโรงเรียนที่ก็แสดงให้เห็นว่าคิมการัมแล้วก็เพื่อนนักเรียนอีกคนนึงได้กระทำความผิดด้วยการกลั่นแกล้งเพื่อนร่วมโรงเรียนค่ะ โดยในขณะนั้นเนี่ยเธอยังเรียนอยู่ที่เกรดเจ็ดเท่านั้นถึงแม้ว่าแน่นอนนะคะต้นสังกัดจะออกมาปฏิเสธข่าวนี้เนี่ยหลายต่อหลายครั้งแล้วก็ตามซึ่งนอกจากหลักฐานนะคะที่เป็นชิ้นเป็นอันแบบนี้แล้วก็ยังมีชาวเน็ตที่เคยเรียนกับคิมการัมนะคะเผยว่าสมัยที่เธอเรียนอยู่เกรดเจ็ดไอดอลสาวนั้นเรียนอยู่ห้องสามด้วย จากหลักฐานนี้นะคะทำให้ชาวเน็ตจำนวนมากต้องการแล้วล่ะค่ะที่จะให้ HYBE นะคะต้นสังกัดออกมาแถลงข่าวหรือว่ามีการเปิดเผยความจริงเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นโดยชาวเน็ตไม่น้อยนะคะเขาก็สงสัยกันนะว่าทำไมไอดอลที่เคยมีอดีตที่เป็นจุดด่างพร้อยขนาดนี้เนี่ยถึงสามารถเดบิวต์เป็นศิลปินในวงการเพลง เคป๊อป ได้ ส่วนล่าสุดนะคะในช่วงบ่ายของวันนี้ทางต้นสังกัดก็ได้ออกมาเผยนะคะบอกว่าข่าวสารที่เกิดขึ้นเนี่ยไม่เป็นความจริงค่ะแต่ว่ามีผู้ไม่หวังดีสร้างหลักฐานเท็จขึ้นมาใส่ร้ายคิมการัมที่ในตอนนี้เนี่ยกำลังตกเป็นเหยื่อของการถูกไซเบอร์บูลลิงนะคะ แต่ถึงจะอย่างไรก็ตามทางต้นสังกัดก็ยังไม่มีหลักฐานใดๆที่จะมายืนยันได้ว่าเธอนั้นไม่เคยบูลลี่เพื่อนค่ะ